โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำกล่องนะครับ กล่องดูทีวีกับกล่องดู YouTube นะครับ ยี่ห้อ Novel Android Auto Touch นะครับ การติดตั้งกล่องนี้ง่ายมากครับ เนี่ยครับนี่ลักษณะตัวกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็มันจะมีสาย USB ให้นะครับ สายเส้นนี้ให้มา สายเส้นนี้ให้มานะครับ สาย USB เส้นนี้นะครับ เอาต่อเข้ากับจอตรงนี้เลยนะครับ ส่วนสายเส้นเล็กๆเนี่ยครับ เอามาเข้ากับช่องชาร์จไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือบางคนไม่อยากต่อไฟมาตรงนี้ก็หาซื้อ USB ตรงรุ่นตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเสียบตัวชาร์จไฟตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปนั่งแกะลงแกะรถอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเสียบ USB ของมันอีกช่องหนึ่งแต่เราไม่ได้ใช้อะครับ ปกตินะครับ ก็ถอดออกซะนะครับ เขาให้มาประมาณนี้ครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรนะครับ มันจะผ่านระบบ Android Auto นะครับ พอเราเสียบกล่องปุ๊บเข้าไป ก็รอสักประมาณ เสียบครั้งแรกอาจจะรอประมาณ 2 นาทีนะครับ ตอนเสียบครั้งต่อๆไปมันก็จะไวขึ้นเนี่ยครับ อันนี้ถือว่าไวขึ้นแล้วนะครับ มันต้องใช้เวลาบูตเหมือนเราเปิดโน้ตบุ๊กนะครับ ตอนเช้ามันจะมีการบูตหน่อยเนี่ยครับ แล้วเข้า Novel เนี่ยครับ แล้วก็ปล่อยมันบูตไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ มันก็จะบูตของมันไปเรื่อยเปื่อยก็ปล่อยมันบูตไปนะครับ บูตจนขึ้นมาหน้านี้กดสีกดตุ่มตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บมาที่ตั้งค่าเลยนะครับ เปิด Wi-Fi Hotspot ซะนะครับ จากมือถือนะครับ iPad ก็ได้อ่ะผมใช้ iPad ผมก็จะเปิด Hotspot ส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ ลูกค้าใช้มือถือยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ Wi-Fi ที่หน้าจอนะครับ มันก็จะหาพอดีผมเคยเชื่อมต่อแล้วเนี่ยครับ iPad ก็เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บก็ ออกมากด YouTube นะครับ YouTube มาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกดูจะดูอะไรเนี่ยครับ สมมติจะดูอันนี้นะครับ มาแล้วครับ กรณีใส่กล่องรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องแกะอะไรของวิทยุเลยนะครับ ไม่ต้องปลดล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันดูได้ยังไงนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้คือวิธีถ่างจอนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ขออนุญาตคาด safety belt แป๊บนึงครับ ขออภัยนะครับ รถรุ่นนี้ถ้าไม่คาด safety belt มันจะร้องน่ารำคาญครับ เนี่ยครับ ดูได้เลยนะครับ ตอนรถเคลื่อนที่ก็ดูได้นะครับ การติดตั้งก็เสียบสาย USB 2 เส้นแค่นั้นแหละครับ ถามว่าเกะกะไหมก็ไม่ได้เกะกะมากหรอกครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันออกแบบมาแบบนี้ แล้วเราไม่ต้องการความวุ่นวายยุ่งยากในการติดตั้ง ก็มีประมาณนี้ครับ เท่าที่เห็นเนี่ยครับ เราก็คำนึงถึงเรื่องความสนุกสนาน entertainment ที่เราต้องการอะไรมากกว่านะครับ ติดตั้งง่ายครับ สั่งซื้อติดตั้งเองได้เลยครับ ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายครับ เสียบสาย USB 2 เส้นครับ หลับตาเสียบก็ถูกครับ <laughs> ผมก็พูดเวอร์ไป คราวนี้ก็สมมติเราจะดูเรื่องใหม่นะครับ ก็ back มาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ back มันออกมา มันก็จะคล้ายๆมือถือเรานั่นแหละนะครับ เราจะ search สมมติเราจะ search search ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว Voice Kids Thailand Voice Kids Thailand นะครับ กด play นะครับ มาแล้วนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตึง นะครับ จริงๆมันต้องตึงเร็วๆนะครับ ผมยังไม่ไวพอ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ถ้าไวๆมันทำให้เต็มจอได้นะครับ เนี่ยครับ ขับรถต่อครับโอเคนะครับ ดูได้สบายๆนะครับ คราวนี้มีแอปอะไรอื่นบ้างนะครับ ก็ออกจากหน้านี้ไป มันมี Play Store นะครับ ก็ใครต้องการจะโหลดแอปเพิ่มก็โหลดไปได้นะครับ มี AIS Play นะครับ AIS Play สำหรับคนที่เป็นสมาชิก AIS อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ เหมือนลงทะเบียนแอปนะครับ ช่างมัน เนี่ยครับ ผมขี้เกียจล็อกอินนะครับ ออกไปก่อนนะครับเอามา Look TV เลยก็ได้นะครับ Look TV ก็เป็นทีวีดิจิตอลเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็ปล่อยมันโหลดไปสักพักหนึ่งครับ แอปพวกนี้มันจะมีเวลาในการโหลด มีโฆษณาก็ปิดมันไปนะครับ โหลดช่อง 7 นะครับ แล้วช่อง 7 ก็มา เนี่ยครับ กดเต็มหน้าจอนะครับ เต็มแล้วนะครับ ทางมันเนี่ยครับ ขับรถต่อนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ผมก็ใช้เองด้วยนะครับ ผมใช้มาสักระยะแล้ว ผมก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับ ภาพในวิดีโอที่มันเต้นๆเนี่ย จริงๆภาพมันไม่ได้เต้นนะครับ เป็นเพราะกล้องหัวเว่ยเนี่ยเวลาถ่ายวิดีโอมันจะเป็นภาพมันเป็นอย่างนี้เองนะครับ ภาพจริงๆมันนิ่งๆครับ มันไม่ได้เต้นไม่ได้อะไรเลยนะครับ บางคนบอกเอ๊ะทำไมภาพมันเต้นจังเลย เหมือนทีวีรับสัญญาณไม่ค่อยชัดบอกไม่ใช่ไม่ใช่มันชัดครับมันชัด อย่าเข้าใจผิด กล้องมือถือบางยี่ห้อมันตัดแสงมันไวต่อแสงมาก ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอจากกล้องซัมซุงมันจะไม่เป็นอย่างนี้ครับ แต่ไอหัวเว่ยมันชอบเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ช่างมันเถอะนะครับ เปลี่ยนช่องก็กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวช่องก็ขึ้นมาจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆครับ จิ้มมั่วซั่วๆไปนะครับ จิ้มมั่วๆไปมันขึ้นมาเองนะครับ เนี่ยครับ ช่องขึ้นมาแล้วนะครับ ช่อง3มีช่องอะไรกัน Workpoint ช่องวันโมโน ไทยรัฐทีวี ช่อง8อมรินทร์เนชั่น GMM อะไรเนี่ย M Channel M c o t True for You คนสู้โลกว่ากันไป ช่อง 5 โปเกมอนปี14 ช่องการ์ตูนอะไรก็มีบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมจะลองดับเครื่องรถให้ดูว่า การใช้งานจริงๆเนี่ยเวลาเราดับเครื่องแล้วนะครับดับเครื่องไปเลยนะครับ ลงจากรถ ตึ๊ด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 นะครับ ออกจากบ้านเข้าบ้านตอนเช้าตื่นมาสตาร์ทรถใหม่นะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจทุกขั้นตอนว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะผมใช้เองอยู่นะครับ บางคนมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ เราขับรถไปจอดเติมน้ำมันจอดกินข้าว หรือจอดพักผ่อนแล้วตื่นมาตอนเช้าสตาร์ทรถใหม่ มันจะต้องทำยังไงกับอีกล่องที่ว่าเนี่ยนะครับ เราก็ปล่อยมันบูตไปนะครับ กดจอ ใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ที่มันมี Apple CarPlay และมี Android Auto มากับจอรถยนต์ของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota รุ่นเนี้ยรุ่น Toyota Cross Corolla Cross เนี่ยครับ หรือว่ามันจะเป็นToyota Fortuner ตัวใหม่ Legacy ที่มันเป็นจอคล้ายๆกันกับพวกนี้ครับ ได้หมด Honda Accord Gen 10 Honda CRV Honda Civic นะครับ Volvo Kia Carnival คือจะเป็นรถอะไรก็ช่างเหอะ ขอให้มันมี Apple CarPlay Android Auto มาได้หมดครับ เนี่ยบูตเสร็จแล้ว พอมันขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็แตะตรงนี้นะครับ แตะเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้า Android Auto มาประมาณนี้นะครับ ก็เลือก Novel เข้าไปนะครับ เลือกเสร็จก็ปล่อยมันบูตไปครับ ปล่อยมันบูตไปเหมือนเราบูตแท็บเล็ตของเราไอ้โน้ตบุ๊กของเรานั่นแหละครับก็ปล่อยมันบูตไปนะครับ บูตไปเรื่อยๆ ตามเรื่องตามราวของมันแหละ พอบูตจนครบตัวนี้ปุ๊บเราก็มากดตรงนี้นะครับ พอไอ้นี่ขึ้นมาปุ๊บมันก็ทำได้แล้วแหละ เนี่ยได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่า hotspot ผมมัน auto อยู่แล้วพอเราเปิด hotspot ไว้อยู่นะครับ ขึ้นมามันก็จะ auto connect ให้เลยนะครับ แต่ในบางกรณีมันก็จะมี delay นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจมันนิดนึงนะครับ ก็อย่าใจร้อนนะครับ ในระหว่างที่มันบูตก็ คราวนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่เราใช้ Android Auto ไป ใช้กล่อง Novell ไปสักพักหนึ่งแล้วเราคิดว่าเราจะฟังเพลงแล้ว เราจะไม่เอาช่องนี้แล้วนะครับ เราจะถอดออกนะครับ สมมุติผมจะสมมุติเหตุการณ์ให้ฟัง ถอดมันออกไปเลยนะครับ ฟังเสียบ thumb drive ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็อ่ะเราจะกลับมาใช้มันใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะเสียบกลับเข้าไปใหม่นะครับ แล้วดูซิอาการจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะบูตขึ้นมาใหม่ ให้เรานะครับ ก็เป็นปกติของมันนะครับ มันจะบูตขึ้นมาใหม่นะครับ ระหว่างที่มันบูตก็ขับรถไปเถอะนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันก็รอมันบูตไป เหมือนเราเปิดคอมพิวเตอร์ของเรานั่นแหละ เปิดก็ปล่อยมันบูตไปนะครับ บางคนวัยรุ่นใจร้อนมากทำไมไม่เปิดปุ๊บติดปั๊บ เอามันก็ต้องบูตนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชม ปล่อยมันบูตไปเรื่อยๆนะครับ บูตไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว นะครับ มาแล้วนะครับ เปิด YouTube ซะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ขับรถไปเรื่อยๆก็เปิดไปให้คนนั่งข้างจิ้มไปก็ได้นะครับ ถ้ามีคนนั่งด้วยนะครับ เพราะหน้าที่คนขับก็อย่าไปวอกแวกอะไรกับมันมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด ขออนุญาตฟัง The Voice Kids Thailand นะครับ กำลังฮอตฮิต ติดเทรนด์ นะครับ ก็ประมาณนี้นั่นแหละครับ ลูดลูดลูดขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ ขับรถไปจิ้มไปมันจะเป็นแปลกๆ แต่ผมต้องการ ให้ผู้ใช้งานจริงรับทราบ feeling ของมันเป็นยังไงนะครับ มันก็ไม่ได้ไวมากนะครับ มันก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ แล้วก็ยอมรับความจริงว่ามันก็มีหน่วงๆบ้างนะครับ กล่องประเภทนี้ในประเทศไทยมีขายหลายยี่ห้อครับ แต่ที่ผมเลือกใช้ Novell เพราะว่าผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Novell เท่านั้นเองนะครับ เพราะผมใช้ Novell มาก่อนหลาย ๆ อย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อนี้นะครับ คราวนี้สเปคต่างๆของหลาย ๆ ยี่ห้อที่ขายในประเทศไทยมันจะใกล้ ๆ กันนะครับ ไม่ต่างกันมาก การใช้งานก็จะคล้าย ๆ กัน ความหน่วงความช้าในการบูตก็คล้าย ๆ กันนะครับ ไม่มียี่ห้อไหน ดีไปกว่ากันเอาพูดตรงๆแล้วกันครับ เอาตรงๆเลยครับ พอกันแหละนะครับ ของพวกนี้นะครับ ผมยังข้องใจว่าทำไมมันจิกไม่ออก แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะครับ มันอยู่ที่ resolution ของมัน ได้ประมาณนี้ก็โอเคละนะครับ ก็ มีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาที่ผมก็ได้นะครับ 0844644141 นะครับ หรือ Line PMC ขีดภาสกรหรือเข้าไปดูใน Facebook ของเราก็ได้นะครับ PMC Car Audio นะครับ แล้วก็สั่งซื้อไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ มันไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ ไม่ต้องแกะไม่ต้องแงะอะไรทั้งสิ้นครับ เสียบ USB จบแค่นั้นครับ ง่ายๆ สนใจก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับผม
พลัง แล้วตัวเล็กที่สุดแต่ strong strong
กล้องหลังใช้งานได้ปกตินะครับ
นะครับทุกคำที่ร้องทุก acting มันมั่นใจ
เนี่ยครับ
ไม่ได้เกรงกลัวเลยว่ากำลังสู้อยู่กับพี่ๆอีกสองคน
โอเคนะครับ
ชอบพีซตรงที่มีความเพราะของเสียงนะครับ
เน็ตช้ามาก ขออภัยครับ เน็ตผมกำลังจะหมดโปร
เรื่องร้องไม่ต้องพูดถึงร้องเพลงดีอยู่แล้ว องศามีความเท่ของเสียงยังไงไม่รู้ครับบอกไม่ถูก มันก็เลยเป็นความแตกต่างทั้ง